นายวรัตน์พลวรัตน์วรกุลหรือบอสพอขอให้สื่อลบคลิปที่ผิดกฎหมายทั้งหมดเพราะว่าทำให้เกิดความเสียหายต่อบุคคลอื่นพร้อมกับบอกว่ารู้สึกผิดมากที่มีคนพาดพิงไปที่นักการเมืองสอเสือพร้อมระบุด้วยว่าไม่เคยให้เงินนักการเมืองท่านนั้นและคลิปนั้นก็เก่ามากแล้วไม่ต่ำกว่า 2-3 ปี และบอกว่าจะให้รายเดือนก็เป็นเพียงแนวคิดที่จะให้มาเป็นที่ปรึกษาบริษัทเพียงเท่านั้นโดยสุดท้ายก็ไม่มีการว่าจ้างหรือโอนเงินมาให้ดังนั้นข่าวที่บอกว่าโอนเงินให้รายเดือนนั้นไม่เป็นความจริงและไม่เคยให้ทรัพย์สินใดๆและยังบอกด้วยว่าขอให้สื่อช่วยลบคลิปออกภายในวันที่18 ตุลาคมนี้เพราะทำให้เกิดความเสียหายต่อบุคคลอื่นและไม่มีเนื้อหาความเป็นจริงไม่อย่างนั้นจะดำเนินคดีทางกฎหมายเรื่องของการดักฟังและนำข้อมูลไปเผยแพร่ ทางด้านนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐระบุว่าต้องตรวจสอบให้ชัดก่อนว่าเป็นคลิปเสียงของใครและเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดพร้อมขอให้ความเป็นธรรมกับพรรคพลังประชารัฐโดยหากทำผิดจริงก็ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะ
เขาโดน ขับออกไปทีนึงแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงหลังนี้